สงครามแห่งพลังงานที่ดุเดือดจากสองอัจฉริยะของโลก โทมัส เอดิสัน และนิโคลา เทสลา เอดิสันเนี่ยเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่มีความมานะอดทนมากเลยค่ะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นนักประดิษฐ์ที่เน้นธุรกิจเป็นหลัก แสงสว่างจากไฟฟ้ากระแสตรง DC ก็เลยเกิดขึ้นจริงในปี 1882 ในนิวยอร์กที่ทำให้เมืองทั้งเมืองส่องสว่างขึ้นมาค่ะ และแล้วในปี 1882 ก็มีนิโคลาเทสลาหนุ่มอัจฉริยะไฟแรงได้เข้ามาทำงานที่บริษัทของเอดิสัน เทสลาที่กำลังเป็น First Jobber ที่นิวยอร์กนะคะ ในปี 1884 เขาก็ทำไปได้ประมาณ 6 เดือนค่ะ ก็เจอโจทย์ยากของเอดิสันเลยค่ะ คือให้ปรับปรุงแก้ไขเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง DC ค่ะ ตอนนั้นเอดิสันนะปวดหัวกับปัญหานี้มากถึงกับพูดขึ้นมาว่า ถ้าใครแก้ได้เนี่ยจะให้เงินรางวัล 50,000 เหรียญเลยนะคะ แต่เทสลาเนี่ยเขาของจริงนะคะ ออกแบบใหม่ทั้งหมด ผลลัพธ์ก็คือได้ประสิทธิภาพที่คุ้มและดีกว่าเดิมมากๆค่ะ เอดิสันก็หัวเราะแล้วก็พูดติดตลกกลับมาว่าเทสลาคุณนี่ไม่เข้าใจอารมณ์ขันแบบอเมริกันเลย โอ้โห เขาได้ยินคำนี้ถึงกับอึ้งเลยนะคะ เขารู้สึกเหมือนเขาโดนหักหลัง ก็เลยตัดสินใจลาออกค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่จะนำไปสู่สงครามพลังงานครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ เขาก็มุ่งมั่นพัฒนาของเขาจนสามารถจดสิทธิบัตรมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ AC ขึ้นมาได้ ที่สามารถแก้ปัญหาใหญ่ของไฟฟ้ากระแสตรงคือสามารถส่งไฟฟ้าไปในที่ไกลๆได้โดยที่ไม่สูญเสียพลังงานทิ้ง และก็ใช้เงินในการลงทุนที่น้อยกว่าค่ะ ซึ่งช่วงเวลานี้ก็ไปพอเหมาะพอเจาะกับจอร์จเวสติงเฮาส์นะคะ ปี 1888 เวสติงเฮาส์ก็ได้เสนอข้อตกลงครั้งใหญ่ให้กับเทสลา2ข้อเลยคือ เขาจะขอซื้อสิทธิบัตร AC ทั้งหมดของเทสลาในราคา 216,000 เหรียญ และอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะจ่ายค่าตอบแทนอีก 2.5 เหรียญต่อไฟฟ้าทุกๆ 1 แรงม้าที่ผลิตได้ ก็คือยิ่ง AC ถูกใช้มากเท่าไหร่เทสลาก็จะยิ่งได้ผลตอบแทนตามนะคะ นี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของสงครามกระแสไฟฟ้า ตอนนี้เวสติงเฮาส์ก็ได้เทสลามาเป็นทีมต่อสู้กับพันธมิตรของเอดิสันแล้วนะคะ